สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกครั้งนะครับในบทที่สองเครื่องดนตรี และสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรี ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทย และประเภทของเครื่องดนตรีสากล เรามาดูประเภทแรกก่อนนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีไทย ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่ง เครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้นิ้วดีดหรือใช้ที่ดีด ดีดสายทำให้เกิดเสียง เช่น จะเข้ ซึง กระจับปี พินิสาน เป็นต้น จากภาพนะครับเป็น จะเข้ นะครับ จะมีอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงก็คือ ไม้ดีด ไม้ดีดจะทำมาจากไม้เนื้อแข็งหรือกระดูกสัตว์หรืองาช้างเป็นต้นนะครับ ส่วนกระจับปีในภาพนี้นะครับ อาจจะใช้มือดีดหรืออุปกรณ์การดีดที่ทำให้เกิดเสียงก็ได้ ต่อไปมาดูประเภทที่สอง คือเครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้คันชักสีที่สายของเครื่องดนตรีทำให้เกิดเสียง เช่น ซออู้ ซอด้วง ซอสามสายเป็นต้น ซอสามสาย จะมีลักษณะที่แตกต่างกับซอด้วงและซออู้ก็คือมีลูกบิด อยู่สามอัน นะครับ บ่งบอกว่านี่คือ ซอสามสาย เพราะมีสายอยู่สามเส้นนั่นเอง ซอด้วงลักษณะของซอด้วงจะเป็นรูปทรงกระบอก มีสายสองเส้น แล้วก็มีคันชัก ที่ทำให้เกิดเสียง ซออู้ ลักษณะของกะโหลกซอคือตรงนี้นะครับทำมาจากลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะมีสองสาย และมีคันชักที่ทำให้เกิดเสียงเช่นเดียวกัน ไปดูประเภทที่สามครับ ประเภทของเครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้มือไม้หรือเครื่องดนตรีด้วยกัน มาตีกระทบกัน ซึ่งทำให้เกิดเสียง เช่น กลองยาว ตะโพน ระนาดเอก ฉิ่ง ฉาบ ฆ้องวงใหญ่เป็นต้น ลักษณะของระนาดเอกก็จะเป็นรางแบบนี้นะครับ มีผืนลูกระนาด แล้วก็มีไม้หนึ่งคู่ไว้สำหรับตีนะครับ ซึ่งไม้ตีระนาดก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือไม้นวมและไม้แข็ง ตามภาพนี้คือตะโพนนะครับ ตะโพนลักษณะการทำให้เกิดเสียงก็คือการใช้มือในการตี ฆ้องวงใหญ่ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่จะต้องมีอุปกรณ์การตีก็คือไม้ตีหนึ่งคู่จึงจะทำให้เกิดเสียง มาดูประเภทสุดท้ายของเครื่องดนตรีไทยก็คือประเภทเครื่องเป่า เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ปากเป่าทำให้เกิดเสียง เช่น แคน ปีไน ขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยอู้ เป็นต้น ขลุ่ยเพียงอที่นักเรียนคุ้นเคยนะครับ อาจจะทำมาจากท่อ พี วี ซี หรือไม้ไผ่ หรือทำมาจากไม้เนื้อแข็งก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูประเภทของเครื่องดนตรีสากลกันบ้าง จะมีลักษณะที่แตกต่างออกมาจากเครื่องดนตรีไทยอีกหนึ่งประเภทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าประเภทที่แตกต่างจากเครื่องดนตรีไทยนั้นคือประเภทอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูประเภทแรกก่อน เครื่องสาย เครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับ เกิดเสียงโดยใช้วิธีการทำให้สายสั่นสะเทือน ซึ่งจะมีกล่องเสียงที่ใช้ขยายเสียงทำให้เกิดเสียงดัง และมีลักษณะเสียงที่แตกต่างกันไป เครื่องสายสามารถแบ่งออกเป็นสองจำพวก จำพวกแรกนะครับ เครื่องสายที่เป็นเครื่องดีด เป็นเครื่องสายที่ใช้นิ้วมือดีด หรือใช้อุปกรณ์ชนิดอื่นทำให้เกิดเสียง เช่น กีตาร์ แบนโจ ฮาร์ป แบนโดลิน เป็นต้น ตามภาพนี้คือภาพของกีตาร์โปร่งนะครับ กีตาร์โปร่งเราสามารถทำให้เกิดเสียงได้ โดยการใช้นิ้วมือดีดก็ได้ หรืออาจจะใช้ปิ๊กนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นพลาสติกบางๆแข็งๆนะครับ ดีดทำให้เกิดเสียงก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นเครื่องสายประเภทเครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้การสีด้วยคันชักทำให้เกิดเสียง เช่น ไวโอลิน วิโอลา วิโอลอนเชลโล ดับเบิลเบส เป็นต้น ซึ่งในตระกูลของไวโอลินจะมีอยู่สี่ขนาดด้วยกัน ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีที่เล็กที่สุดนะครับ ตามมาด้วยวิโอลาจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็วิโอลอนเชลโล สุดท้ายคือดับเบิลเบสตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องลมไม้ หรือเครื่องเป่านะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้แบ่งตามกรรมวิธีที่ทำให้เกิดเสียง เป็นสองจำพวกนะครับ เครื่องเป่าลมผ่านช่องลม เครื่องดนตรีจำพวกนี้มีหลายชนิด เช่น ขลุ่ยริคอร์เดอร์ ปิกโคโล ฟลุต เป็นต้นนะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้จะไม่มีลิ้นอยู่ตรงปากเป่านะครับ เราจะใช้วิธีการเป่าโดยเป่าลมผ่านช่องลมตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้เกิดเสียง อีกประเภทหนึ่งเป็นเครื่องเป่าลมผ่านลิ้น เครื่องดนตรีจำพวกนี้มีลิ้นอยู่ที่ปากเป่า ซึ่งลิ้นสามารถเปลี่ยนได้ เช่น คลาริเนต โอโบ แซกโซโฟน อิงลิชฮอร์น บาสซูน คอนทราบาสซูน เป็นต้นนะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้จะมีลิ้นอยู่ตรงปากเป่านี้ ซึ่งลิ้นทำมาจากไม้ไผ่ นะครับ เครื่องเป่าอีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็คือเครื่องเป่าลมทองเหลือง เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้วิธีการเป่าลมผ่านริมฝีปาก ไปปะทะกับช่องเป่าทำให้เกิดการสั่นสะเทือน เช่น เฟรนช์ฮอร์น ซูซาโฟน คอร์เนต ทรัมเป็ต ทรอมโบน เป็นต้นนะครับ เราใช้วิธีการเป่าตรงนี้โดยวิธีการเม้มปาก เป่าลมผ่าน กำพวด เครื่องดนตรีประเภทนี้จะไม่มีลิ้นนะครับ จะมีช่องที่จะเป่าลมเข้าไปตรงนี้เรียกว่ากำพวดนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด หรือเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในประเภทของเครื่องดนตรีไทยจะไม่มีเครื่องดนตรีประเภทนี้อยู่นะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้ มีลิ่มนิ้วเรียงกันอยู่เป็นแผง เพื่อใช้นิ้วมือกดลงลิ่มนิ้วทำให้เกิดเสียงตามต้องการ เช่น แอคคอร์เดียน ออร์แกน เมโลเดียน คีย์บอร์ดไฟฟ้า หรือเปียโน เป็นต้น และประเภทสุดท้ายนะครับของเครื่องดนตรีสากล เป็นเครื่องกระทบ หรือเครื่องตีนั่นเองนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองจำพวกด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งเป็นเครื่องกระทบที่ ทำทำนอง ก็คือสามารถที่จะเล่นเป็นทำนองได้นะครับ เป็นเครื่องกระทบที่ทำเสียงเป็นทำนองต่างๆ เช่น ไซโลโฟน เบลเลล่า หรือระฆังราว เป็นต้น และเครื่องกระทบที่ทำจังหวะ ก็จะมีกลองทิมพานี กลองทอมบ้า กลองสแนร์ กลองชุด แล้วก็ฉาบนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเก็บรักษาเครื่องดนตรี ประเภทแรกนะครับ เป็นการเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทย อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมาสี่ตัวอย่างนะครับ ลักษณะการดูแลรักษาหรือการเก็บก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะเข้ เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้ใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาดแล้วลดสายจะเข้ให้หย่อนลงเล็กน้อย เพื่อลดความตึงของสาย แล้วใช้ผ้าคลุม เพื่อกันฝุ่น จากนั้นเก็บไม้ดีดจะเข้ไว้ในกล่องหรือใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ ระนาดเอก เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วให้เราใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาด แล้วปลดล็อก เชือกร้อยลูกระนาดตรงนี้นะครับ ลงออก ข้างใดข้างหนึ่ง และวางผืนระนาดลงบนรางระนาด เพื่อไม่ให้เชือกที่ร้อยลูกระนาดเนี่ยหย่อนเร็วเกินไป จากนั้นเก็บไม้ตีระนาดไว้ในรางนี่เลย แล้วก็ใช้ผ้าคลุมเพื่อกันฝุ่น ซอด้วง เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้ใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาด แล้วลดสายซอให้หย่อนเล็กน้อยเพื่อลดความตึงของสายซอ และเลื่อนหย่องไว้บนกระบอกซอ จากนั้นวางคันชักแนบกับคันซอ แล้วนำไปใส่ถุงเก็บไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะครับ กลองแขก เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้ใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาด แล้วนำไปใส่ถุงเพื่อกันฝุ่น จากนั้นนำไปเก็บเข้าตู้เก็บกลองหรือวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็จะดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยให้ใช้ได้นานๆแล้วล่ะครับ มาดูวิธีการเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลกันบ้าง กีตาร์โปร่งนะครับ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วให้ใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาด แล้วนำไปใส่กล่องเก็บกีตาร์หรือถุงสำหรับใส่กีตาร์เพื่อป้องกันการกระแทกการเกิดรอยขีดข่วนและกันฝุ่น จากนั้นนำเก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ทรัมเป็ต เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้เป่าแรงๆที่กำพวดนะครับ กำพวดก็คือส่วนนี้ พร้อมกับถอดกำพวดออกล้างน้ำหรือเช็ดทำความสะอาด เพราะอาจจะมีน้ำลายค้างอยู่ เมื่อประกอบกำพวดเข้ากับตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้ผ้าสำลีชุบน้ำยาขัดเงาโลหะ เช็ดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนำใส่กล่องเก็บทรัมเป็ตให้เรียบร้อยก่อนเก็บเข้าตู้ต่อไป เปียโน เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้ใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาดตัวเปียโนและคีย์บอร์ด ให้ใช้ผ้าชุบน้ำที่ผสมสบู่บิดพอหมาดๆเช็ดทำความสะอาด แต่ไม่ควรใช้แอลกอฮอล์ทินเนอร์หรือน้ำยาเคมีเช็ด เพราะคีย์บอร์ดอาจเสียหายได้ จากนั้นก็ให้ใช้ผ้าคลุมเพื่อกันฝุ่น กลองชุดครับ เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้ใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาด ส่วนที่เป็นโครเมียมนะ ให้ใช้ผ้านุ่มผสมน้ำสบู่บิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดเพื่อกำจัดคราบต่างๆ สำหรับฉาบให้ใช้ผ้านุ่มชุบน้ำยาทำความสะอาดฉาบ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาขัดเงาโลหะมาขัด เพราะจะทำให้ร่องเสียงบนตัวฉาบนั้นเสียหายนะครับ แล้วก็ให้ใช้ผ้าคลุมเพื่อกันฝุ่น เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการดูแลรักษาเครื่องดนตรีให้ใช้ได้นานๆได้แล้วละครับสำหรับบทเรียนนี้ ครูยังไม่มีใบงานหรือภาระงานให้นักเรียนได้ทำนะครับ เพราะครูทราบดีว่านักเรียนมีใบงานหรือภาระงานจากวิชาอื่น ซึ่งเป็นวิชาหลักๆเยอะอยู่แล้วนะครับ ขอแค่นักเรียนทำความเข้าใจในบทเรียนนี้ ตรงไหนที่ยังสงสัยหรือยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถที่จะกลับย้อนดูได้ และสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีครับ